ก็เมื่อวานนี้ผมไปพบท่านผู้กำกับท่านก็แจ้งให้ทราบว่าแล้วก็ ทุกคนมันบนเรือเนี่ยมีโอกาสถูกดำเนินคดีทุกคน ไม่น่าจะมีใครรอดยกเว้นว่า ยอมมาพูดความจริง นะซึ่งผมก็ส่งสัญญาณไปยังคุณกติกแล้ว นะเมื่อวานนี้ว่าฟังอยู่เนี่ยก็ให้พูดความจริง นะถ้าไม่พูดความจริงเนี่ยนะทุกคนก็ถูกดำเนินคดีหมดก็คือพูดง่ายยกลำนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีก็คือคนที่เป็นนักกฎหมายมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี นะแต่กลับมาเขาเรียกอะไร เป็นผู้กำกับการแสดงนะทำสคริปต์ให้คนพวกนี้ นะ บิดเบือนข้อเท็จจริงอันนี้ก็ไม่รอดฮะ
อืม
นะคือไม่รอดเลยทุกคนนะครับ
คนเขียนบท คนเขียนบทและเขียนสคริปต์ อยู่ในวงการนักกฎหมายเหรอคะ
ครับเป็นอยู่ในวงการนักกฎหมายนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้กฎหมายเป็นอย่างดีแต่กลับทำผิดเสียเอง ครับ
ใช่ชุดเดียวกันกับที่เขาไปปรึกษาชุดแรกๆไหมคะ
ใช่ครับก็คือชุดที่ ให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้นะแต่ผมไม่บอกว่าชุดไหนนะมันมีหลายชุด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ3ชุดนะครับ
อืม อืม
ก็พี่น้องกับสื่อมวลชนลองไปคิดเอาเองกัน
อืม
ว่าน่าจะเป็นชุดไหน
เขาให้คำปรึกษาแล้วจากนั้นเนี่ยคำว่าให้คำปรึกษาเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่การ บอกบทว่าคุณแตงโมเนี่ยตก ไปเอง หรือยังไงคะ
คือมันมีสองส่วนนะ พูดเท่าที่พูดได้ส่วนแรกก็คือ ดึงไม่ให้ไปพบพนักงานสอบสวนในวัยกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้เขาอยากจะมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้ เนี่ยกลุ่มพวกไฮโซพวกนี้บนเรือเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะมาแต่กับดึงให้มันช้าอันดับแรกสอง นะ พยายามให้เขาไปบิดเบือน
อืม
นะบิดเบือนข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นบนเรือนะครับอันนี้มีสองเรื่อง
อันแรกที่บอกว่าดึงให้ช้าเนี่ยเขายังไงคะหมายถึงว่าเขาอ้างว่าเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรือยังไงหรือรับเคลียร์ใต้โต๊ะ10 โล20 โลอะไร
คืออันนี้ตำรวจไม่ได้แจ้งนะแต่ที่แจ้งคือทำให้มันช้า นะคือแทนที่แบบเกิดเหตุปุ๊บ นะวันรุ่งขึ้นปุ๊บมีคุณแม่ไปแจ้ง6 โมงเช้าไปกับผู้ประกาศข่าวช่อง 9คุณเต้นนะไปกับคุณแม่ นะแล้วก็มีพลเมืองดีแจ้งประมาณ5 ทุ่มกว่า6 โมงเช้าเนี่ยคุณเต้นไปกับคุณแม่แจ้งความ ก็ควรจะมาพบพนักงานสอบสวนเลย นะแต่ไม่มาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2 ทุ่มหรือไงนะ คือดึงให้มันช้าไง นะช้าแล้วก็อาจจะทำให้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไปพูดคุยอะไรต่างๆแล้วก็ไปเสี่ยมสอนให้เขานะพยายามจะกลับคำให้การนะครับอะไรทำนองนี้นะครับหรือจะแบบบิดเบือนข้อเท็จจริงจนทำให้มันเป็นดราม่าจนถึงวันนี้ นะครับ
ทนายจุดนี้มันมีหลักฐานแบบชัดๆเลยไหมคะว่าเขาเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีครับมีพยานยืนยันมีอะไรชัดเจนเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานนะตำรวจจะไม่ดำเนินคดีจำไว้เลยแค่นี้สั้นๆเลย นะเพราะว่าการที่ตำรวจเนี่ยจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับต้องมีพยานหลักฐานมีพยานยืนยัน นะครับอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้วครับนะครับ
คำว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงอะค่ะอาจารย์คือบิดเบือนขนาดไหนคือ 100% เลยไหมหรือว่าบิดเบือนให้ทุกคนเนี่ยพ้นผิดให้กลายเป็นอุบัติเหตุ
ก็พยายามจะบิดเบือนให้ผู้ต้องหาเนี่ย ให้การในลักษณะที่ไม่ใช่ประมาทนะก็เป็นเหตุสุดวิสัยเป็นอะไรเพื่อให้พ้นผิด นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ให้ทั้ง5คนพ้นผิด
ให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องรับผิดเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ
แสดงว่ามันคือการแต่งเรื่องหรืออะไรที่มันพูดถึงขึ้นมาคะที่เขาให้การไปอ่ะคือเขาเป็นคนคิด
ใช่ใช่
คนเตรียมเป็นคนคิดเลย
ก็เป็นคนเหมือนแบบผู้กำกับการแสดงไง ละครเนี่ยเหมือนแสดงละครเนี่ยกำกับการแสดง ลักษณะเนี่ย เขียนบทนะเขียนบทละครเขียน สคริปต์
ค่ะ
นะครับคนคนนี้
หลังเกิดเหตุ1วันทั้ง4คนหรือ5คนเนี่ยได้ไปพบกับทนายความ3กลุ่ม
น่าจะประมาณ3ชุด
3 ชุดที่น่าจะเข้าข่ายที่ให้คำปรึกษาติดเปลี่ยนจาก
ครับ
ผู้แนะนำกฎหมายเป็นผู้เขียนบทเนี่ยน่าจะอยู่ในชุดแรก
อันนี้ผมไม่ขอตอบแล้วกันนะ เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็ไม่โดนหมายเรียกก็หมายจับแล้ว นะครับ
เขาวนเวียนอยู่ในสื่อไหมคะทนายชุดนี้ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่อยากตอบแล้วกันเอาเป็นว่าไม่อยากตอบนะ
ค่ะ
น้องไปคิดเอาเอง
ถ้าเอ่ยชื่อมานี่อ๋อเลยไหมคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะยังไงนะแต่เป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี
ค่ะ
นะครับ
มันมีการตั้งข้อสังเกตว่า พยานหลักฐานอย่างเช่นวงจรปิดอะไรต่างๆถูกตัดต่อถูกตัดตอนบุคคลที่ว่านี้เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะอาจารย์
กลุ่มที่ ดัดแปลงเนี่ยดัดแปลงคลิปวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะถูกดำเนินคดี นะจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับที่ทำเอาคลิปวิดีโอของผู้สื่อข่าวช่องหนึ่ง ที่ว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากแตงโมตกน้ำตายนะ แล้วก็ไปหลอกลวงประชาชนว่าอะไรนะเป็นเหตุการณ์ขณะแตงโมตกน้ำตายอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีเหมือนกัน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสุดท้าย
ค่ะ
คนละกลุ่มกันกลุ่มกับกลุ่มที่เป็นนักกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ
ผู้เขียนบทคนนี้เนี่ยค่ะนอกจากเข้าไปบิดเบือนข้อเท็จจริงตอนนี้เขายังมีบทบาทในคดีนี้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้นี่ ยังไม่แน่ใจนะฮะว่ายังเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่นะครับเนี่ยอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย
ย้อนกลับไป6คนคนที่6จะต้องโดนข้อหาอะไรนะคะอาจารย์
ครับ ก็ เท่าที่ทราบก็มีจ้างวานใช้ให้บุคคลอื่น แจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาจำคุก2 ปี
ค่ะ
นะ เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยข้อหาเนี่ยน่าจะโดน มาตรา172 เป็นผู้ใช้
แล้วถ้าเกิ ดเขาเป็นนักกฎหมายด้วย
ครับ
เขาจะโดนเพิกถอนใบอนุญาต
ถ้าเขาเป็นทนายก็ต้องถูก ถอนใบอนุญาตนะครับเพราะเป็นเรื่องร้ายแรงนะ เป็นการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมครับ ครับ
ชายหรือหญิงคะอาจารย์คนที่หก
เท่าที่ทราบนะฮะชาย ครับ
บุคคลเดียว
เดี๋ยวก็ได้เห็นหน้าแล้วนะรอนิดเดียวไม่กี่วันเนี่ย
อืม
หน้าคุ้นหรือไม่ก็แล้วแต่นะ เราดูเลยนะเราก็ไม่รู้นะ
อาจารย์สนิทชิดเชื้อไหมแบบสนิทสนม
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้จะไม่ค่อยอยากมีเพื่อนนะกลัวมาถึงเราไง
อืม
ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับหมานะไม่ค่อยนั่นนะเพราะว่ามีเพื่อนมาอันตรายตรงนี้นั่นนะ
อ่า สื่อคุณหน้าคุณตาสื่อคุณหน้าคุณตาได้เคยเข้าไปพบกับตำรวจบ้างหรือยังคะคนคนนี้ค่ะคนคนนี้ค่ะ
ไม่รู้ ไม่ คนนี้แหละ คนนี้เท่าที่ทราบนะ
หรือตำรวจเคยเรียกไหม
คนนี้เหรอ ฮะ
สภหรือว่าที่ภาคหนึ่งไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คนนี้อาจจะเคยเจอพิธีกรคนดังก็ได้
อืม เอาล่ะ พิธีกรคนดังช่องเลขสองตัว
ไม่รู้ นะอาจเคยเจอนะเห็น
เลขคู่หรือเลขคี่ฮะ
คือผมได้มีโอกาสคุยกับพิธีกรคนหนึ่ง ว่าถามผมพี่เดใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อืม
นะครับ
อืม
อย่าไปเดาเลยเดี๋ยวเขาเสียหาย
อยากรู้
พูดไปแล้วเขานอนไม่หลับเขาทำไงอ่ะ
อยากนำตำรวจสักก้าว
ก็เขาเห็นว่าผมเป็นเพื่อนหรือเปล่าที่ให้สัมภาษณ์
อาจารย์ครับตอนนี้คนอยากรู้มากเลยว่ากุนซือที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นผู้กำกับทั้งหมดในเรื่องคดีของคุณแตงโมเนี่ยเป็นใครตรงนี้อาจารย์พอจะเปิดเผยให้หายข้อสงสัยของสังคมได้ไหมฮะ
ครับครับ มันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาเปิดเผยแล้วครับเขาก็ต้องออกหมายเรียกหมายจับอยู่แล้วนะเดี๋ยวรออีกวันสองวันนะ ดีไม่ดีวันจันทร์หรืออะไรก็เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วนะ
แต่ยืนยันว่าเป็นบุคคลที่รู้จักทางสังคมแน่นอนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นใครนะรู้ก็ไม่บอก
อักษรย่อก็ได้อาจารย์
จะอักษรย่อได้ไหมครับ
อย่าเลย เดี๋ยวเขาเสียหายทำไงอ่ะ
ชอบใส่สูทไหม
ผู้ชาย
ฮะ
ชอบใส่สูทไหม
ไม่รู้
อ่ะผมก่อนผู้ชายหรือผู้หญิงครับอาจารย์
ก็ผู้ชายบอกไปแล้ว
ใส่แว่นหรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้ผมไม่เคยเจอเขานะคนนี้
อ๋ออาจารย์ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเขา
อืม
แต่อาจารย์รู้จักเขาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวก็รู้ ฮะ ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยมีเพื่อนตอนนี้ ขนาดอาชญะยังมาเล่นผมเลยดูเลยนะ
อาจารย์ไม่เคยเจอนี่คือไม่เคยเจอช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอเลย
อย่าไปตอบเลยปล่อยไปเถอะนะเดี๋ยวก็รู้นะ